สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวนะครับ ผมชื่อเฟสสิริชัยนครหม้อนะครับ จะมารีวิวตัวนี้นะครับ Line6 นะครับผม POD XT Live นะครับที่ลงขายนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 มีนาประมาณ 9 มีนา2ทุ่ม4กว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้ตัวเอฟเฟกต์แล้วก็หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนี้เป็นหม้อแปลงเทียบนะครับ แต่ว่าไฟตรงแล้วก็ไฟเกินด้วยนะครับ ตัวนี้ดีกว่าของแท้นะอันนี้กล้าพูดเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้กับ Line6 ประจำเลยครับหม้อแปลงของแท้ชอบพังง่ายนะครับ เปิดเข้ามาก็ขึ้นเป็นหน้าจอ 1A นะครับ อยู่ที่เราเล่นล่าสุดเมื่อกี้นะครับ เราเล่นล่าสุดอยู่ไหนก็น่าจะเปิดมาเป็นนั้น หรือไม่ก็จะเปิดมาเป็น1แบงค์ A นะครับเอ้ยขอพักแบงค์1นะครับผมเลขที่ 1 เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูนะครับ ขยับกล้องให้ดูนะ นี่ครับ 1A เนี่ยก็หมายถึงว่าแบงค์ที่ 1 นะครับ ก็เวลาเลื่อนแบงค์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมุมให้ดูนะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ32A นะครับ1 2 3 4นะครับผมลดลงมา เราจะเล่นกันที่แบงค์ 1A แล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขยับซูมเข้าไปนิดนึงนะครับจะได้ชัดๆเนาะโอเค 1A เพราะฉะนั้นเวลาเลือกเล่นนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการ จริงๆรีวิวการทำงานเนี่ยเอ้ยสอนตั้งเสียงเนี่ยคลิปใน YouTube สอนตั้งเสียงค่อนข้างเยอะนะครับผมมีพี่ๆอาจารย์นักดนตรีพี่ๆเก่งๆทั้งหลายท่านสอนเยอะมาก ผมจะไม่ได้รีวิว ถึงขั้นสอนตั้งอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งผมก็คือเป็นพ่อค้านะครับ ตัวนี้รับมาก็ทำความสะอาดแล้วก็ test เรียบร้อยแล้วก็รีวิวเนี่ยเพื่อยืนยันนะครับว่าใช้ปกติแล้วก็ขายเลยนะครับ ของดีๆได้มานะครับ ตัวนี้เป็นนำเข้ามานะครับ ก็คือใช้งานได้ดีนะครับ รีวิวถ้าผิดพลาดอะไรต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเนี่ยถ่ายจากเริ่มถ่ายเนี่ยก็คือเริ่มรีวิวไปด้วยกันเลยนะครับ ผมก็คือรีวิวด้วยแล้วก็ ตั้งไปพร้อมกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็คือ1แบงค์นี้อยู่ที่แบงค์ที่1นะครับ 1A นะ 1B ก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง เนี่ยก็จะมีตั้งนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น tap ใช่ไหมครับ ก็ตั้งได้เนี่ยเร็วเร็ว ช้านะครับ เพราะฉะนั้นก็คือผมจะ test การทำงานของเครื่องนี้นะครับโดยรวมทั้งหมดในคลิปนี้ก็คือจะเป็นการ test การทำงานของเครื่องนี้ว่าใช้งานได้ปกติดีไหม ตั้งเสียงได้ไหมปรับนู่นนี่นั่นได้ไหมนะครับ ผมวางนี้เลย อันนี้เสียงหนึ่งเนี่ยผมตั้งเสียงเมื่อกี้นะ เสียงดีมากตั้งไว้ อันนี้ก็เป็น foot volume นะครับ ถ้ายกก็จะเป็นวาล์วนะครับ ลองดู เป็นวาล์วนะครับ ก็จิกเท้าลงไปนะ แล้วก็เหยียบอีกครั้งหนึ่งก็เป็น volume